ครับมาเจออีกแล้วกับผมในเกมโยกังวันนี้ผมจะมาหลอมอาวุธบวกหกถือเล่นกันครับ ครับ เราก็มาเริ่มหลอมกันได้เลย นี่ กดบวกหนึ่งก่อนครับ สำเร็จ เราก็มาบวกสองกันต่อ สำเร็จอีกแล้วบวกสามครับ สำเร็จบวกสี่ครับ สำเร็จไหมสำเร็จครับ ครับมาเจอบวกห้าสำเร็จอีกครั้งครับ บวกหก ครับ ต้องเปิดดูชัดๆครับ ว่าผมจะบวกหกได้นั่น ดูกันครับ ใส่ไปแล้วหนึ่งก้อน ผมไม่พอใจครับผมต้องการสองก้อน แล้วทำไมจะใส่ได้เนี่ย ยังไม่ได้ครับ มันต้องใส่แดงได้สองก้อนครับมันถึงจะบวกหกได้ นี่ผมรอเวลาให้มันใส่ได้สองก้อน มันก็ไม่ได้ครับ ได้ทีที่ ไม่ได้อีกแล้ว เมื่อไหร่จะได้เนี่ยสองก้อน ผมรออยู่นะ มันต้องได้ดิใส่ได้สองก้อนนะครับคอยดูนะครับ น่าได้แล้วสองก้อนเห็นยังครับนี่กดปุ๊บบวกหกครับ ได้แล้วครับเท่านั้นเอง นี่เห็นไหมบวกหกขอยืนยันครับว่าบวกหก บวกหกจริงๆครับ นี่นะครับอาวุธถือเล่นขอบคุณครับ